นั่งดีกว่านั่งดีกว่าปิดเถอะร้านตัดผมเนี่ย
จะบ้าเหรอ
นี่ผมมานั่งตั้งครึ่งวันแล้วเนี่ยยังไม่เห็นมีใครมาตัดผมเลยเนี่ย
เชษมันเป็นอาชีพ
โอ้โหพี่ตัดนี่เมื่อไหร่จะรวยเอาเงี้ยพี่เลิกกิจการมาหุ้นทำหนังกับผมดีกว่า
หนังอะไรอีกอะ
เอ้าหนังชีวิตหนังเศร้า
หนังชีวิตหนังเศร้าอีกแล้ว
หนังที่จะสร้างนี่เศร้ามากพี่
แล้วคนดูเขาจะไม่เศร้าตามเหรอ
ยิ่งเศร้ายิ่งได้ตังค์
โอ
เดี๋ยว้พระเอกที่เอามาเล่นเนี่ยเอาชีวิตจริงเอามาเล่นเนี่ยนะ
ไอ้ยะ
ชีวิตเขายากจนมากตอนเด็กๆเนี่ยเรียนจบแค่ป สาม พ่อก็ตายเหลือแต่แม่
โอ้ผมไม่อยากทน
ต้องรับจ้างแบกข้าวสารแบกเกลือแบกปืน
แบกปืนด้วยเหรอ
เออเออแบก
ปืนอะไร
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
หน้ากระทรวงกลาโหมไปเหรอ
ถูกต้องครับ
มันแบกคนเดียวนะ
หลายคน
โอ
ช่วยกัน้แบกเพื่อจะหาเงินมาเรียนต่อแล้วมาเลี้ยงแม่เอาเถอะนะเรื่องนี้เศร้าจริงเชื่อสิหุ้นของผมได้ตังค์ลงทุนคนละครึ่งปันผลประมาณคนละร้อยกว่าล้าน
โหเทศ ผมบอกว่ามันจะเศร้าไปแล้วคนคนจะไม่ดูเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดเล่ายังเศร้าเลยอ่ะนี่เอาชีวิตจริงมาเล่นนะเรื่องแก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กคล้ายๆช้างเพื่อนแก้วเปล่าวะ
เฮ้ยคิดอะไรอยู่ไม่ต้องสงสัยผมนี่บริสุทธิ์ทำกับผมนี่รวยแน่นอน
เปล่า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  มั่นใจนะเชษ
จริง
ก็ได้ก็ได้อุ้ยอ่ะอ่ะได้ได้ได้
เอาลองให้ดูสักอย่างอ่ะอ่ะนักแสดงผมมาแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมเศร้าไหมอ่ะ ดูดิ
เขาไม่มีเรี่ยวเรียวมีแรงเลยเหรอ
ก็คนจนไม่มีข้าวจะกินน่ะ
จะยกอะไรก็ไม่ไหวอะสิ
แต่ใจเขาสู้
อ๋อ
ใจเขาสู้
ชีวิตทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้
ไม่ต้องร้องตามเขา
เงินก็ไม่ค่อยมี วันนี้ก็คงไม่ได้ทำงานอีกแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวให้แม่
มีแม่มาด้วยนี่พ่อตายพ่อมาตาย
ร่างกายไม่ไหวเลย
โอ้โห
วันนี้คงทำงานไม่ไหว
โอ้โหแล้วเขาจะมีรายได้ยังไงอะเชษ
เศร้านะชีวิตจริง
จะขน
โอ้โหมือไม้สั่นเลย
จะขนก็ขนไม่ไหว
ขนก็ไม่ไหวโอ้ ถ้ากูเดาไม่ผิดนะไอ้หงอกนี่ต้องเป็นไอ้แก้วแน่แก้วแก้ว แน่แก้วขนเหล็ก
แม่ ผมต้องขอโทษด้วยวันนี้อาจจะไม่มีตังค์มาซื้อข้าวให้แม่กิน
เห็นไหมน่าสงสาร
โอ้โห ภาพยนตร์เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ถอดชีวิตจริงเข้ามาเหรอ เออ
เฮ้ย มาอู้งานอยู่นี่เหรอวะทำไมไม่ทำงาน
ผมผมไม่สบายครับไม่มีเรี่ยวแรง
ไม่มีแรงก็ไม่ต้องไปทำดิ
แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวให้แม่กิน
มึงอยากได้เงินมึงก็ต้องทำงานจะขนเหล็กไหมเนี่ย
ผมไม่สบายครับผม
ไม่สบาย
ผมขนไม่ไหว
มึงขนไม่ไหวมึงออกไปเลย ไม่ขนใช่ไหมเหล็กนี่มึงไม่ขนใช่ไหม
ครับ
ถ้ามึงไม่ขนกูขนเองเหล็กเนี่ยกูขนเอง
ขอบคุณครับเฮียแก้ว
จบไหมครับแก้วขนเหล็ก เป็นไง โอ้โหเศร้า
แค่
ซึ้งเศร้า
ไอ้หงอกนี่ไม่ได้ชื่อแก้ว
ไม่ใช่เฮียชื่อแก้วก็จบไปแล้วแก้วขนเหล็ก
ภาพยนตร์ร้อยล้าน
ถูกต้องอย่าว่าแต่ร้อยเป็นพันล้านนี่ขนาดไตเติ้ลนั้นเนี่ยพุ่งกระฉูด
กูเสียดายน้ำตากูมาก
ทำไมอ่ะ โอ้ยเอาไว้เศร้าในตอนฉายเต็มๆดีกว่าอย่าเพิ่งร้องตอนนี้นี่ขนาดแค่ไตเติ้ล
โอ้ยน่าร้องไห้ นี่ตอนที่มึงเล่าเลย ออกไป
โอ้ออกไปเตรียมตัวสร้างหนังเหรอ
ออกไปหาพ่อแม่ที่ไหนก็ไป ไปเลย